สวัสดีครับวันนี้เราก็พามา เที่ยวที่ ร้านเนี่ยครับอยู่เป็น ซูชิกันนะครับมากินซูชิ กลุ่มอับราฮัมนะครับ อันนี้ นี่คือบรรยากาศข้างในนะครับในร้าน คุณเกียว นี่คือบรรยากาศ จะมีอะไรบ้างครับไปดูนะครับมีทุกแนวแล้วนะครับวันนี้ กินกับซูชิเกาหลี
ห้องเราอยู่โน่นนะห้อง VIP โน่น
อ๋อครับนี่คือกูมาบลาเซีย
เขามามีคนมา
ครับ นี่คือภาพบรรยากาศ ยามเย็นนะครับ มีหมาล่ามีกุ้งมีอะไร นี่คือห้องเรา VIP วันนี้จองไว้โดยเฉพาะนะครับ จะมีอะไรเราไปดูกันเลยนะครับ คนมาเที่ยวกันเยอะมากนะกว้าง นี่ก็คือมาดำ นี่ก็คือกินเนื้อ สเต็กนะครับ
โอ้ยนี่น่ากินว่ะ
เนื้อสดๆนะครับเป็นซาชิมิ คนนี้ก็คือกินคนหล่อนะคนหล่อในกลุ่มบาลาฮัมนะครับ <laughs>
กินกุ้งว่ะ
บรรยากาศก็คงจะเยอะหน่อยนะครับ รอบด้านก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นอาหารสุกนะครับ เนื้อของหวาน แนวของหวาน อันนี้ก็เนื้อหมักเกาหลีนะครับเนื้อหวาน นี่ก็คือกล้อง ส่วนนี้ก็คือส่วนผลไม้นะครับ มีบัก มีสับปะรดมีลิ้นจี่ให้กิน นี่คือของหวานมีขนม ฮอทดอก นี่ก็จะเป็น ต้ม ข้าวผัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนน้ำ อยากกินอะไรก็กินได้บุฟเฟ่ต์นะครับเหมือนบุฟเฟ่ต์
ไปกินด้วยกันเหรอ
<laughs> นี่คือของทอดนะครับ พวกเฟรนช์ฟรายกับขนม โดนัท นี่คือปลาแซลมอนย่างนะครับ ครับเราก็กินหาเวลากินกันนั้น
ตั้งมะนาวนะ
นี่คือวิว กุบบาราฮัมนะครับ
กินจนใกล้จะอิ่มแล้วนะคะ
อันนั้นหนึ่ง
เห็นใครไหมพี่
นี่ก็ถ่ายรูปเก็บวิวบรรยากาศมุม 3 2 1
ถ่ายรูปเดียวนะจ๊ะ
นี่คือซูชิที่เราจะกินกันนะครับวันนี้
มันก็เหมือนกัน
มีทุกอย่าง
ใช้
มีทุกทาง นี่คือซูชินะครับ
แต่ว่าใจ
โต๊ะสาวๆอันนี้ก็โต๊ะคนหล่อนะครับโต๊ะคนหล่อคนบ้านเดียวกันนะครับ <laughs> คนแม่สวย
หอยหวาน
น่าจะไปกินผักอะ
หรอ
หอยหวาน
อีเดียวพี่
นี่คือโต๊ะซูชินะครับนี่น่ากินขนาดไหน
น้องมองกันเลยเจเซ่ เออมองกันสินะเถื่อมองกันสินะ
โอเค หาเก็บวิว360องศาก่อนนะ
เฮ้ยกูลำบาก ตรงไหน
นี่คือหัวหน้าเผ่าแล้ว
คืออะไร
นี่คือเมนู ลาบดิบเกาหลีนะครับ
ความกุ้ง
แต่มาใหม่ๆเขาแห่เขาฮิตถ่ายรูปถ่ายนี่ดี
เห็นเขาอิ่มไงผมอิ่ม ของฟันพี่โจ เนี่ยมันต้องจูบตรงนี้
เนื้อขนม อ๋อน่าจะเป็นรสนมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ซุป
เปรี้ยวๆหน่อยนึง
ซุปหางวัว
ขนม
อร่อย
ฝรั่ง
มันเป็นครีม
เดี๋ยวบรรยากาศต่อไปก็มีของหวานต่อนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ ซูชิ มีบัวลาสก้า มีซูชินะครับ
มันจะเมื่อยปะ
ปลาจะเข้ามาด้วย
ไอ้เหี้ยกูคนเมื่อยเลยปลาเนี่ย
นั่นคือวิวกูอัมบาราฮัมนะครับ
วัวใหญ่
ดีมากใจดีมาก
เฮ้ย อนุชา
ดีมากดีมากใจ
เออ แล้วเจ้าเรียนงาน
กันน้ำกันน้ำนี่คือวิว จองหยอกนะครับในกรุง แถวพาจูนะครับวันนี้วิว
พ่อ ไม่เป็นไรการที่เมียด้วย
ไม่ได้
นี่ ตอนนี้ก็เป็นปลานะครับปลา
มามามา
เหมือนปลานิลเลยเอาตัวเนี้ย
มามามาทุกคน
ท่อ
เอาไปลาบกินเนาะ มามา
เอาตัวนั้นตัวใหญ่
มา อีกทาง เข้ามา เข้ามาทุกคน
มา
เฮ้ย
กิบ
พี่เชน จีบกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยสองคน
<laughs>
ไม่ไงเมียมี่ พี่จะหาเมียน้อยแล้ว
อยู่ข้างหลังเด็กบอกว่าอย่าล่วงน้ำนะเดี๋ยวจับไว้ให้
เออ
หนึ่งสอง
โอ๊ย
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่คือภาพถ่ายรูปเก็บวิวบรรยากาศมุมนะครับ
เอ้า
ไหนนะไหนมันจะทำไง
ทำไมเธอเอียงจัง
โอ้โหยังไม่ได้เทคเลย
เอียง ไปดูไปดู เอียงนะเออ
หนึ่งสอง
<laughs> หน้าบานเลยคนเดียวนะ
อ๋อ
โทรศัพท์ไม่ตรงอ่ะใช่
เออ
หนึ่งสอง
เขาจะผ่านเขาจะผ่าน
อืม นี่คือ
เราคุยกัน
ออกกลับมาออกกำลังกายนะครับทับพา
เนี่ยเลี้ยงแบบนี้ถ่ายได้ไหมเลี้ยง
ต่างดาวพวกนี้มาทำอะไรวะ
เลี้ยงแบบต่างด้าว
เออ
เลี้ยงแบบแถวเดียวกันนะว่าใครจะกลับก่อน
เฮ้ย เธอไปอยู่ข้างหน้าเลยอยู่คนสุดท้าย
นี่ก็วิว360 องศานะครับ
คนนี้ทราบไปอยู่ข้างหน้านั่นแหละ
พิซซ่าจะอยู่หน้าสุดใช่ไหม
เออ
ถ่ายมาแบบนี้ก็ได้เอาไม่ต้องเสยก็ถ่ายคน
เนาะใช่เออ
เออ
เออสนุกสนานหน่อย
เอ้ย